วัสดีครับทุกคน เสียงนุ่มจริงเลย
เมื่อกี้นะคะหนูบอกพี่ไผ่ว่า
อย่าเอออย่าเอออย่าเออเกษากับบ้านเกษาเดียว
เมื่อกี้หนูบอกพี่ไผ่ว่าพี่ไผ่กินหน้าร้านกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้เดินเข้าทีเดียวไม่เป็นไรเราเดินถือเข้าไปในวัดไปเลยหนูนะถึงหน้าวัดประตูบอกห้ามเอาน้ำเข้าว้า
こんにちはです。
สาธุ นี่เป็นไงล่ะคนเก่งเดี๋ยวเขาฟังไม่ออกว่าเราเป็นคนไทยอยู่เนาะ
ขอ สวัสดีครับที่รถวันนี้ก็เป็นวันที่4เนาะเรากำลังจะเดินทางไปที่วัดโทฟุกุจิเกียวโตนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สวัสดีครับทุกคน เสียงนุ่มจริงเลยตอนนี้เราก็มาถึงวัดโทฟุกุจิ
ลืมแล้ว อืม
Temple วัดโทฟุกุจินะครับผมเป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการดูดอกไม้เป็นสีมากก็อันนี้เสียค่าเข้ามาในส่วนนี้คนละ1,000 เยนก็คือเราจะดูได้2โซนโซนนี้แล้วก็อีกโซนนึงเป็นโซนหินอะไรไม่รู้
คนละพันเยน อืม
ก็ดูนะครับนี่ดอกไม้เป็นสี
อืม
เห็นรู้ความเป็นจริงไหมเกวิน
อะไร
เจ๊เจ๊ เจ๊ แห้งหมดแล้ว ก็คือแบบเป็นสีอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วพอดีเมื่อ2วันก่อนอ่ะฝนมันตกพอดีเว้ยคราวนี้ใบไม้มันก็เลยเริ่มร่วงแล้วอันนี้แล้วมันก็ยิ่งมันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วยไงมันเป็นปลายใบไม้เป็นสีแล้วมันก็เลยช่วงเลยช่วงพีคมาแล้วล่ะที่วางแผนไว้ก็ผิดแผนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ได้กับแลกกับมาด้วยกับว่าคนน้อยนะเนี่ยคนไม่มีคนเลยยังเปลี่ยนสีอยู่ไหม ก็ยังถือว่าได้อยู่นะแต่คนนี้ก็แห้งหมดแหละก็มีแต่ก็มีโซนที่แบบว่าเปลี่ยนสีอยู่นะรอบๆอะไรเงี้ยเราลองเดินเล่นก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป insert ให้ดูนะ เมื่อกี้เดินวัดโทฟุกุจิไปสักพักแล้วนะครับก็เดินรอบๆดูวิวทั่วไปไม่ได้มีอะไรมากครับตอนนี้ก็เราจะไปต่อที่ศาลเจ้าฟูชิอินารีนะครับผม ศาลเจ้าจิ้งจอกนะครับที่รู้จักกัน
ข้าวเช้า ตอนเที่ยง
กินอะไร
อุด้งเทมปุระ
อะไรไหม
ของที่อร่อย อร่อย กินก่อนนะร้านเล็กเล็กๆเดี๋ยวเสียงดัง
เดี๋ ยวไปไหนต่อ
จะไปศาลเจ้าจิ้งจอกต่อ
กินกาแฟด้วย
กินกาแฟด้วย งั้นตอนนี้เรากินอันนี้ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป
นี่เราถึงแล้วขึ้นรถไฟฟ้าจากเมื่อกี้มาแวะที่ศาลเจ้าฟูชิอินารีนะครับผมหรือว่าศาลเจ้าจิ้งจอกยาฮูยาฮูยาฮู <laughs> นี่ครับนี่ดูมินดูชี้ดูโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ come on come on come on ทำอะไรอ่ะในมือถืออะไรอยู่อ่ะ
กาแฟ <laughs> ทุกที่และทุกวันต้องมีกาแฟ
กินบ้าง วันนี้เราเพิ่งกินข้าวเช้าไปเช้าเที่ยงผสมกันแล้วตอนนี้เที่ยง
อร่อยมากร้านเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหมือนร้านมันเล็กๆนิดนึงแล้วคนอะเยอะก็เลยแบบเออเกรงใจนิดนึงไม่กล้าพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแนะนำก็คืออร่อยมากจบ
เหรอ
ใช่ไอไออูด้งเทมปุระอื้อหืออร่อยมากอยากจะเลียจานแต่ว่าแบบเขิน
อืม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนู้นนะครับนี่ข้างในนู้นเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปกันทำอะไรอ่ะทำไมไม่เข้าไปที
เขาเหมือนจะห้ามเอาอาหารเข้าแล้วเราถืออันนี้อยู่อะก็ต้องกินให้หมดก่อนอะว่าแล้วเห็นไหม เชื่อหนู เมื่อกี้นะคะหนูบอกพี่ไผ่ว่า
อย่าเอออย่าเอออย่าเออเกษากลับบ้านเกษาเกเขา
เมื่อกี้หนูบอกพี่ไผ่ว่าพี่ไผ่กินหน้าร้านกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้เดินเข้าทีเดียวไม่เป็นไรเราเดินถือเข้าไปในวัดไปเลยหนูนะถึงหน้าวัดประตูบอกห้ามเอาน้ำเข้าเดี๋ยวเรากินแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคนอะเยอะนะไม่ถึงเดินเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แออัดอะเนาะก็น่าจะโล่งๆอยู่ไม่น่าจะแน่นนะดูจากข้างในนะ
นี่นะครับเราก็กำลัง เดินขึ้นมาในศาลเจ้าแล้ว รอบๆแบบนี้เดินมาจากตรงนู้นมาเมื่อกี้รถจิ้งจอกตรงนี้ได้ไหมรถจิ้งจอก นี่อะไร
จิ้งจก ทำท่าทำทาง
ต้องทำตามไงอ่ะนี่นะทำว่า
<laughs> อันนั้นทำท่าทำทางขอร้องอ่ะ
มาทำดิอ่ะไอคนเก่งทำดิอ่ะ
ดูแล้วกันนะคะ
ขอให้พนมมือด้วย
สาธุ นี่เป็นไงล่ะคนเก่งเดี๋ยวเขาฟังไม่ออกว่าเราเป็นคนไทยอยู่เนาะ
ขอ ปัญหาอะไร
อธิษฐานว่าสาธุมันรวบตึงเลยแหละทีเดียวอันนี้เหมือนเป็นเสาส้มอะไรสักอย่างที่ให้คนเขียนแล้วไปแปะ
ไหนโชว์หน่อยจับต้นหน่อย
เออนะ อืมฮึ อันเนี้ย
อันนี้ก็เขียนเหมือนกันไง
ภาษาไทยเหรอกลับบ้าน
ก็ได้หมด อังกฤษก็ได้ไทยก็ได้เหมือนกันเลยก็ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยก็ได้แต่สองแบบเราจะเอาอันนึงนะครับอันนึงอันนี้เราจะแขวนห้อยไปที่นี่นะครับศาลเจ้านี้แล้วก็อันนึงเราจะเอากลับประเทศไทยกัน
อังกฤษก็ได้ อือฮึ อือฮึ
เราจะเอานี่ครับ นี่อะไรนะ Wealth Happiness ร่ำรวยมีความสุข
อือฮึ
เขียนไปลองเขียนไปตามนั้นแหละมั่วๆเอา
แล้วยาวๆมาเหรอ
ทีละตัวทีละตัวไป
It's so beautiful girl.
ตรงกลางเขียนว่า forever นะครับกิ่งไผ่ใบมิ้น forever
อืม
อ๋อเดี๋ยวอันขวาจะเขียนเป็นภาษาไทย ก็ตัวยาวอ่ะ
สุขค่ะแล้วก็ภาพ
เป็นตัวสองแต่ละตัวแล้วกันดีป่ะ
ได้เอาที่สบายใจ จบ บาย
โอเค
เอาไปห้อยกัน
นี่
อือฮึ
ก็ ไหนดีล่ะเอาอันนี้แล้วกันอันที่เขียนแรกแล้วกันห้อยก่อน
อืม อืม
ก็แค่ห้อยไว้แค่นั้นเองไม่มีอะไร
จบ
อันนี้ตอนนี้เราจะเอากลับกันนะครับ
อือฮึ
นี่
โอเค ว้าวบาย
โอเคนั่นแหละประมาณนี้
ไว้มาห้อยใหม่สัก10 ปี
Let's go
<laughs> บาย
โอเค
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ได้
เหนื่อยอ่ะกลับบ้านไหม ถึงแล้ว ลาลาลา ว้า
Come on
ว้า
こんにちはです
หายใจยังลำบากให้เดิน
เราอยู่ในนี่อะไรนะศาลเจ้าฟุชิมิอินาริเอ้ยไม่ใช่ศาลเจ้านี่อยู่ตรงศาลส้มนะครับจุดแลน
อือฮึ อือฮึ
จุดเด็ดของเขาเราจะเดินขึ้นไปข้างบนลึกๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวคนถ่ายรูปเยอะเราไปเดินข้างบน ที่แบบว่าคนน่าจะน้อยลงมานะคิดว่างั้นนะ มาดูกัน เริ่มเหนื่อยยัง
กลับบ้านละจริงๆอ่ะเสาร์ไหนก็เหมือนกันแหละเช่นเสาร์นี้พอละอ่ะกลับ
ไป เราดูข้างในกันมันมีที่สวยๆอยู่
โอเค โอเคไป
โอเคได้
เรากำลังมาต่อแถว
อะไร
เป็นกลมๆแล้วยกขึ้นมา
หินเนาะ
ใช่ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เห็นเขาทำเยอะเราก็เลยทำตาม เผื่อเขาจะให้พรเราเห็นความพยายามของเรา
นี่นะครับเราจะหยอดเหรียญ
อือฮึ
หนักหนักหนัก
ไหน ขอไปก่อน
ได้
โอเค โอเคไปเมื่อกี้เราก็ไปยกหินแบบเขามา
ถ่ายรูปตรงไหนดีวะตรงนู้นนะลงไป
ซึ่งหนักมากอุ้ยห้ามพูดว่าหนักเดี๋ยวเขาได้ยิน
ได้ ใคร
ไม่รู้
นี่ครับเราก็เพิ่งเดินศาลเจ้าอินาริมาเมื่อกี้ศาลส้มมาเราจะพอดีมันมีตลาดอยู่ข้างๆพวกขายของพวกแบบว่า
อือฮึ
ขายของข้างทางอ่ะพวกอะไรวะหมูปิ้งทะเลปิ้งอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะผักสดหรือว่ามีอะไรน่ากินบ้างกินกันดีกว่า
อือฮึ ไป
หิวแล้ว
อืมเพิ่งกินเมื่อกี้
นี่ครับ ซื้อมาแล้วได้มาแล้วอย่างแรกอันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่เอามันมีหลายรสชาติมากเลยเมื่อกี้ก็เลยเอารส original มา กินไงวะจิ้มแล้วกันนี่นะ
ค่อยๆกินนะ
เดี๋ยว มันคือ ข้าวเว้ยข้างในอ่ะ
อ๋อ
ข้าวญี่ปุ่นมั้งพันด้วย เอาเรื่องอะไรเนี่ย หมูอ่ะ
เหมือนเบคอนเลยอะ
ดู ข้าวญี่ปุ่นข้างใน อร่อยเหมือนข้าวเหนียวปิ้งอ่ะข้าวหมูปิ้งอ่ะ ดูนะลองกินดูมากินดู
ไม่
อร่อยนะ
ไม่กิน
ลองดู
no
เบคอนนะ รสชาตินี้อร่อยมันมีหลายรสชาติเมื่อกี้มีกิมจิก็มีชีสก็มีอร่อยแบบข้าวเหนียวพันหมูปิ้ง อร่อยว่ะ
<laughs>
เรียกว่าอะไรวะเนี่ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งญี่ปุ่นอันนี้น่ากินนะครับลองกินดูมีหลายรสชาติมากินกันได้โอเค
ระวังหกนะ
let's go
ไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย ครับเรากำลังรอกินเนื้อวากิวร้านนี้นะครับผมนี่วากิวสเต็กเฮาส์ก็ถ้าใครอยากกินเนื้อธรรมดานะครับก็ขาย700 เยนนะครับต่อชิ้นนะครับหรือถ้าเกิดจะกินถ้าอยากกินวากิวนะก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้2,500 เยนก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าดูกันว่าจะต่างกันไหม ใช่ ขอบคุณครับ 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 นี่นะครับเนื้อวากิวของผมเขาใส่เกลือให้ด้วยไหมนิดนึง ชิมอร่อยปะ เค็ม เค็มอร่อยคำนึงไหมคำนึงเดียว
ไม่เอาไม่
คำนึงคำนึง คำเดียว
ไม่เอา
คำเดียวเร็วขออ่ะ
ใส่รีเทนเนอร์ครับเอาเลย
อร่อยนะเค็มๆเลยอร่อยอร่อยเนี่ย ว่าถ้าเกิดถ้ามีงบหน่อยวากิวดีนะ2,500 เยนแต่ก็แพงอยู่แหละ
500-600ป่ะ อืม500 กว่าบาท
<coughs> แต่ก็อร่อยจริงแต่ก็แพงจริงด้วย2,000 เยนนี่แพงมากนะ เลยข้าวบริจาคแล้วพันกว่าเยนนั่นแหละนี่2,500ก็สองข้าวสองจานแล้วอะแล้วกินใครงบน้อยก็กินเนื้อธรรมดาก็ได้700 เยนแต่พอดี พี่เป่าตังค์หนักก็ได้ <laughs> เราเล่นเราเล่นพอดีแฟนยืมตังค์แฟนครับ
<laughs>
2,500 เยนครับไม่อร่อยเหรอ แต่นิดนึงนิดนึงกำลังดี มีงบจัดเลย เดี๋ยวกินหมดละเดี๋ยวไปกินอื่นต่อดูว่ามันกินอะไรอีก
อือฮึ ไป